อะไรคะ กินผักที่ไหนคะ อ๋อที่มาม่าพาไปเก็บวันนั้นน่ะเหรอ อ๋อต้องกินผักอ่ะเหรอ เดี๋ยวนี้ได้เอ๊ะ เอ๊ะก็คืออือฮึนั่นแหละค่ะเหมือนกับอือฮึ ฝั่งนี้ย้อนแสงมาอัญญา ลองฝั่งนี้ ฝั่งนี้ชัดกว่า โอ้ เป่าสิ โอ้ย เป่า ดอกหญ้ากับกลิ่นขี้วัว หอมชื่นใจหอมไหม ขี้วัวมันเหม็น คุณลุงเอามาพ่นทั่วเลย ขี้วัวเหม็นไหม ขี้วัวเหม็นไหมคะ เหม็นมากเลย จ้ะกลิ่นธรรมชาติ จ้า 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 กลับบ้านได้ยัง เดี๋ยวดอกหญ้าเต็มเลย ชุดเปื้อนโยเกิร์ตนะเนี่ยอัญญากินโยเกิร์ตแล้วมันเปื้อนเนี่ยดู เนี่ยไม่ฉวยเลยเนี่ยเละอีกแล้วเนี่ย ชุดฉวยเนี่ย ภูมิใจในความดื้อของตัวเอง อ่ะ อ่ะ อ่ะเป่าอ่ะเป่า เป่าให้มันหมดอ่ะเป่าเป่าทั้งหมดนี่แหละ อ่ะเป่า เป่า <laughs> เป่าอีก <laughs> หมดแล้ว กลับบ้านยังเต็มบ้านเนี่ยเต็มชุดเลยเดี๋ยวก็เข้าบ้านไปอ่ะ เอาอีกเหรอเอาเข้าไปเก็บเอง เข้าไปเก็บเองอ่ะ จ้ะ เก็บไม่ได้หรอกเก็บมันก็หลุดเอาเปล่ากระเด็นใส่แป้งผักมาม่าเดี๋ยวมันก็เกิดเต็มเลย จ๋า โอ้ย จ้ะ รถมาแล้ว ไปยังไปยังกลับบ้านยัง เอาเร็วๆมาม่าจะไปทำกับข้าว โอ้ย ดอกหญ้า ดอกหญ้าข้างถนนค่ะ
มาม่า
จ้า
ดูมา
อะไร
ดูดิดู
อะไร
ดิ ดูดิดู
เหม็นขี้วัว โอเค
ดิดู
ขี้วัวพูดสิ
ดิดูดิดู
ขี้วัว
ดิดู
พูดดูปากป๊า ขี้
ดิ
วัว
ดู
ขี้วัว
ดิดู
จีตัว เอาเป่าให้มันหมดเลยแล้วจะได้เข้าบ้าน